รถถังที่เคยถูกเรียกว่า ราชาแห่งสนามรบ อย่าง เอ็ม หนึ่ง Abrams กำลังกลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นใหม่ที่พัฒนาไปไกลกว่าเดิม นี่คือ Abrams Next Generation หรือ Abrams NG รุ่นถัดไปที่เปลี่ยนจากพลังงานจรวดสู่ยุคแห่งเทคโนโลยีขั้นสูง มาพร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ชาญฉลาดขึ้น ตัวรถเบาลงแต่แข็งแกร่งขึ้น และยังเป็นมิตรกับโลกรุ่นใหม่มากกว่าเดิมอีกด้วย ถ้าใครเคยเห็นรถถัง เอ็ม หนึ่ง เอ สอง เซฟ วี สาม หรือ วี สี่ แล้วรู้สึกว่ามันสุดแล้วนี่เลย Abrams NG คือการยกเครื่องใหม่หมดจดไม่ใช่แค่การอัปเกรดเล็กๆ เหมือนที่ผ่านมาแต่คือการออกแบบใหม่เพื่ออนาคตจริงๆ เริ่มจากตัวรถ Abrams NG ใช้โครงสร้างใหม่แบบ Modular Armor หรือเกราะแยกส่วนซึ่งทำให้สามารถเปลี่ยนเกราะบางส่วนได้เร็วขึ้นตามสถานการณ์ เช่นถ้าเจอการโจมตีจากโดรนหรือกระสุนเจาะเกราะแบบใหม่ ก็สามารถอัปเกรดเฉพาะจุดได้ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งคันแถมโครงสร้างใหม่นี่ยังเบาลงจากเดิมถึงเกือบ สิบ ตัน ซึ่งถือว่าเยอะมากสำหรับรถถังระดับนี้ ระบบพลังงานก็เปลี่ยนใหม่หมดจากเดิมใช้เครื่องยนต์กังหันก๊าซที่แรงจริงแต่กินน้ำมันมหาศาล Abrams NG หันมาใช้ระบบ Hybrid Power Pack หรือระบบผสมระหว่างดีเซลกับไฟฟ้า จุดประสงค์คือเพื่อประหยัดพลังงานมากขึ้น ลดรังสีความร้อนที่โดนจับจากกล้องอินฟราเรด และที่สำคัญยังช่วยลดเสียงเครื่องยนต์ทำให้ลอบเร้นได้มากขึ้นเวลาปฏิบัติภารกิจกลางคืน ด้านเทคโนโลยีก็ไม่ธรรมดาเลยระบบเซ็นเซอร์รอบตัวรถเป็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศารวมถึงกล้องความร้อนรุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับศัตรูในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นฝนตกหมอกลงหรือกลางคืนก็มองเห็นได้ชัดเจน มีเรดาร์แบบ Active Protection System หรือ เอ พี เอส ที่สามารถตรวจจับและยิงสกัดจรวดต่อต้านรถถังที่กำลังพุ่งเข้ามาได้อัตโนมัติ เรียกว่าระบบป้องกันตัวระดับเทพเลยก็ว่าได้ และที่น่าสนใจที่สุดคือระบบ เอ ไอ ที่ถูกใส่เข้าไปในตัวรถ Abrams NG ไม่ใช่แค่เพื่อควบคุมการยิงหรือการนำทางเท่านั้น แต่ยังช่วยผู้บังคับรถในการวิเคราะห์สถานการณ์แบบเรียลไทม์เช่นตรวจจับเป้าหมายอัตโนมัติ คำนวณระยะยิงวางแผนหลบหลีก หรือแม้กระทั่งช่วยขับเคลื่อนแบบกึ่งอัตโนมัติในบางสถานการณ์ เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบเลย นอกจากนั้น Abrams NG ยังถูกออกแบบมาให้รองรับการทำงานร่วมกับโดรนด้วย เช่นการส่งโดรนสำรวจพื้นที่ล่วงหน้า โดรนติดอาวุธ หรือแม้แต่โดรนที่ช่วยยิงสนับสนุนจากระยะไกล ซึ่งทำให้รถถังรุ่นนี้ไม่ใช่แค่ยานเกราะจู่โจมอย่างเดียว แต่เป็นศูนย์บัญชาการขนาดเล็กที่เคลื่อนที่ได้ด้วย ด้านในของตัวรถก็เปลี่ยนแปลงเยอะเช่นกัน พื้นที่ลูกเรือกว้างขึ้นนั่งสบายมากขึ้นใช้หน้าจอดิจิทัลทั้งหมดในการควบคุม ไม่มีปุ่มกดแบบเก่าๆแล้วทุกอย่างเป็นทัชสกรีนและระบบควบคุมด้วยเสียงบางส่วนด้วย เพื่อให้ลูกเรือทำงานได้ไวขึ้นแม้ในสถานการณ์ตึงเครียด ในแง่ของยุทโธปกรณ์ปืนหลักยังคงใช้ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แบบ smoothbore แต่เป็นรุ่นที่อัปเกรดใหม่ยิงไกลขึ้นแม่นยำขึ้นรองรับกระสุนอัจฉริยะรวมถึงสามารถยิงกระสุนที่นำวิถีได้อีกด้วย ขณะที่ระบบป้องกันทั้งแบบ passive เช่นเกราะปฏิกิริยาและแบบ active อย่างที่กล่าวไปก่อนหน้าทำให้ Abrams NG เป็นหนึ่งในรถถังที่ป้องกันตัวเองได้ดีที่สุดในโลกเวลานี้ ถึงแม้จะยังอยู่ในขั้นตอนขององค์การทดลองและพัฒนา แต่ Abrams NG ก็ได้รับความสนใจจากทั้งกองทัพสหรัฐและชาติพันธมิตรหลายประเทศ เพราะมันไม่ใช่แค่รถถังที่แรงแต่คือแพลตฟอร์มสำหรับสงครามอนาคต โดยเฉพาะในยุคที่สงครามเริ่มเปลี่ยนจากการรบเผชิญหน้าเป็นสงครามข้อมูล และเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีบทบาทมากขึ้น Abrams NG ถือเป็นคำตอบสำหรับยุคใหม่นี้เพราะมันไม่ใช่แค่ยานเกราะแต่มันคือจุดศูนย์กลางของข้อมูลสนามรบ ที่สามารถประมวลผลวิเคราะห์และสื่อสารกับหน่วยอื่น ๆ ได้แบบเรียลไทม์ และที่สำคัญมันยังสามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์ได้เหมือนสมาร์ทโฟน ทำให้ไม่ต้องเปลี่ยนรถใหม่ทุกครั้งที่มีเทคโนโลยีใหม่ออกมา เพียงแค่โหลดระบบใหม่เข้าไปรถก็จะฉลาดขึ้นเรื่อย ๆ แบบไม่มีที่สิ้นสุด สรุปเลยว่า Abrams NG ไม่ใช่แค่รุ่นถัดไปของรถถัง เอ็ม หนึ่ง แต่มันคือแนวคิดใหม่ขององค์การรบทางบกในยุคอนาคต ด้วยพลัง เอ ไอ การเชื่อมต่อข้อมูลและดีไซน์ที่ยืดหยุ่นรองรับทั้งการต่อสู้แบบดั้งเดิมและรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน รถถังคันนี้คืออนาคตของสมรภูมิ และใครที่ได้ใช้ก่อนย่อมได้เปรียบในสนามรบอย่างแน่นอน